เฮลโหลสวัสดีครับ เจอปลาหางตกอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เป็นลูกปลาที่มาจากการแกะกล่องเฮลบอยกล่องสุ่มนะครับ ตัวนี้ดีหน่อยที่ยังรีบไม่เยอะนะครับ แต่อาการค่อนข้างจะแย่เลย ไม่กินอาหารเลยครับ เห็นลายแดงยุบยิบยุบยิบไหมครับ อาการหางตกเป็นมา2วันแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่2เราจะมาใช้ยาตัวเดิมครับ ของ Golden Beta ครับ ยาตัวแรกที่ใส่คือ Aqua Tan นะครับ1 cc ต่อน้ำ1ลิตร ยาตัวที่2คือโคเตนไซนะครับ1 cc ต่อน้ำ1ลิตร ตัวที่3คือ Power Teeth นะครับ1ช้อนต่อน้ำ1ลิตร ตักแบบ1ช้อนไม่ต้องพูนนะครับ เพราะตัวนี้ถ้าเกิดใส่เยอะจะทำให้ปลาตายได้เลยนะครับ ผมขี้เกียจคนครับ ผมก็เลยใช้น้ำส่วนที่เหลือเติมเข้าไป ประมาณ1ลิตรเท่านั้นนะครับ มาดูอาการก่อนที่จะรักษานะครับ แย่มาก ดูอาการวันที่2ครับ อาการดีขึ้นร่าเริง อาการที่หางยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ ที่รีบ เริ่มแผลเริ่มพองได้แล้วนะครับ วันที่ 3 เกือบจะหายเป็นปกติเลยนะครับ ดูกิริยาท่าทางปลายหาง